พรีเมียร์ลีกเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายและท้ายสุดของฤดูกาลแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่ติดตามเบนซ์ในหน้าช่องเทพบอลและสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่อยู่ในหมู่บ้านกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเจอเจอกันแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆ มาฝากพี่พี่ เอฟ ซี ในหน้าช่องกันเหมือนเดิมเลย ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ณเวลานี้นะครับหลายๆลีกนะครับ ห้า ลีกใหญ่ในยุโรปนะครับ หลักๆเริ่มปิดฤดูกาลแล้วหรือเตะนัดสุดท้ายกันแล้ว เหมือนค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นนัดสุดท้ายท้ายสุดในฤดูกาลนี้ เราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ไปครอบครอง ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลก่อนที่เราจะมารับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลกับเบนเทพบอลก็ฝากไว้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมอยู่นะตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วย และที่สำคัญเลยนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังกำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆกำลังมองหากลุ่มฟุตบอลที่นำเล่นดีๆณเวลานี้ลองเปิดอกเปิดใจกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยและนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยง่ายนิดเดียวนะครับแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าด้วยและอีกหนึ่งช่องทางง่ายนิดเดียวเบนซ์จะทิ้งช่องทางไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับคลิกที่ลิงก์แล้วก็ทักกันเข้ามาได้เลยวันนี้หลักๆสามคู่ที่น่าเชียร์ในวันอาทิตย์ที่ร้อนแรงนะครับเบนซ์ขอมองที่พรีเมียร์ลีกทุกคู่เลยนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่แรกวันนี้นะครับ อ่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ สิบ คู่นะต้องบอกก่อนว่าคิกออฟพร้อมกันเลยคือ ยี่สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น คู่แรกที่เบนซ์จะมองวันนี้เบนซ์ขอมองที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดโจทย์วันนี้เปิดมาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบังคับชนะแล้วทำประตูทะลุสามประตูขึ้นไปค่อยจะได้เฮเต็มๆทำสามประตูยกหยวนทำสี่ประตูค่อยจะได้เฮเต็มๆก็ต้องบอกว่าแพงมากๆเลยก็ว่าได้แต่เชื่อว่าวันนี้ซิตี้นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะเปิดบ้านเบียดชนะเวสต์แฮมมีสูงอยู่แล้วถ้าซิตี้ชนะวันนี้ก็คว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ไปครอบครองได้เลยวันนี้นะครับเบนซ์มองว่าด้วยการที่ซิตี้เปิดโจทย์มาแพงแล้วแรงกดดันก็มีเยอะเหมือนเช่นเคยคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เวสต์แฮมได้เลยจริงอยู่นะครับที่คุณภาพนักเตะซิตี้ค่อนข้างที่จะอยู่กันครบคุณภาพนักเตะค่อนข้างที่จะดีแต่ถ้าจะยิงเวสต์แฮมถึงสี่ลูกห้าลูกวันนี้เบนมองว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างแพงไปหน่อยเพราะผลงานซิตี้ช่วงที่ผ่านมาหลายๆท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วยี่สิบเกมหลังสุดซิตี้ไม่แพ้ใครมาเลยห้าเกมหลังสุดชนะรวดมาทั้งห้าเกมส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมกลับมาคืนฟอร์มเก่งแล้วในนัดล่าสุดที่เปิดบ้านชนะลูตันทาวน์มาสามประตูต่อหนึ่งคู่แรกนะครับเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะบุกมา แพ้จริงๆนะครับถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์ที่ซิตี้เปิดมาอย่างแน่นอนครับลุยกันต่อในคู่ที่สองนี้น่าเชียร์มองอีกสนามหนึ่งเลยอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับทีมหนึ่งตอนนี้กำลังลุ้นแชมป์กันอยู่แล้วอีกทีมหนึ่งก็สบายใจแล้วในการที่ไม่หนีตกชั้นนะครับก็ต้องบอกว่าโจทย์วันนี้เปิดมาให้อาร์เซนอลเปิดมาแพงเหมือนกันเบนซ์มองว่าอาร์เซนอลวันนี้ก็เปิดมาแพงเหมือนกันเลยนะครับอาร์เซนอลเปิดมาวันนี้คือต้องชนะแล้วทำประตูทะลุสองประตูขึ้นไปค่อยจะได้เฮเต็มๆในเลกแรกที่เจอกันในช่วงต้นฤดูกาลนะครับในบ้านเอเวอร์ตันอาร์เซนอลบุกไปชนะเอเวอร์ตันมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาจริงๆบอลคู่นี้ก็บอลบ้านใครบ้านมันแหละแต่เบนซ์มองว่าด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับถ้าเราเปรียบเทียบกันจริงๆเลยอาร์เซนอลต้องการที่จะเก็บสามแต้มมากกว่านะครับกว่าจะยิงประตูกันเยอะแล้ววันนี้เจอกับเอเวอร์ตันกับผลงานเอเวอร์ตันช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะดูดีด้วยเพราะห้าเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะสี่เกมแล้วเสมอหนึ่งเกมในโมเมนตัมณเวลานี้เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะเก็บสามแต้มได้มีเยอะ แต่เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะเก็บสามแต้มได้แล้วนะครับแล้วทำประตูทะลุโจทย์ที่ตัวเองตั้งมาค่อนข้างที่จะมีน้อยเหมือนกันคู่นี้เบนก็มองว่าเอเวอร์ตันนะครับถึงจะเปิดมาเป็นรองแบบนี้แต่เบนยังเชื่อว่าเอเวอร์ตันน่าจะเล่นแบบว่าสูสีกันคู่ชีพแบบสุดๆเลยก็ว่าได้คู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เอเวอร์ตันจะบุกมาไม่แพ้เกินโจทย์ที่อาร์เซนอลเปิดมาเป็นคู่ที่สองที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ ไปท้ายที่คู่ที่สามที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ขยับไปที่อีกสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธเชลซีตอนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าสภาพจิตใจสภาพร่างกายนักเตะค่อนข้างดีซะเหลือเกินโจทย์วันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเชลซีเปิดมาต้องบังคับชนะแล้วทำทะลุหนึ่งประตูขึ้นไปค่อยจะได้เฮเต็มๆนะครับสำหรับเชลซีวันนี้มามองถึง head to head ที่เคยเจอกันก่อนนะครับเลกแรกในบ้านบอร์นมัธในช่วงต้นฤดูกาลเชลซีบุกไปเสมอมา ศูนย์ศูนย์ head to head ที่เคยเจอกันเป็นทางเชลซีที่ดูดีกว่าเป็นทางเชลซีที่ขี่บอลมัดยับยับกับผลงานช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นลำดับที่หกนะครับลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกแบบเต็มเปี่ยมเลยก็ว่าได้ห้านัดหลังสุดของเชลซีไม่แพ้ใครมาเลยนะครับนัดล่าสุดบุกไปชนะไบรตันมา สองหนึ่ง ส่วนผลงานของฝั่งผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธนะครับผลงานอยู่ในระดับกลางๆแต่สองนัดล่าสุดไม่ชนะใครมาเลยแล้วแพ้รวดมาทั้งสองนัดด้วยคุณภาพนักเตะด้วยสภาพจิตใจตอนนี้เบนซ์มองว่าด้วยโจทย์ที่เปิดมาแถมได้เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเป็นนัดสุดท้ายท้ายสุดในฤดูกาลคู่นี้เบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ที่เชลซีเปรมปรีอุลากันอย่างแน่นอนนี่คือสามคู่รู้ก่อนเกมที่น่าเชียร์ประจำวันนี้คู่แรกซิตี้เจอเวสต์แฮมเบนซ์มองว่าซิตี้วันนี้เปิดโจทย์มาค่อนข้างสูงแนะนำเลือกเชียร์ที่เวสต์แฮมถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์ที่ซิตี้เปิดมาวันนี้คู่ที่สองอาร์เซนอลเจอไบรตันเหมือนกันครับวันนี้อาร์เซนอลเปิดโจทย์มาค่อนข้างแพงแนะนำเลือกเชียร์ที่เอเวอร์ตันถ้าจะแพ้ แพ้ไม่ถึงจุดที่อาร์เซนอลเปิดมา แล้วปิดท้ายคู่ที่ สาม สวยๆนะครับเชลซีเจอบอร์นมัธแนะนำเลือกเชียร์ที่เชลซีได้เลยตอนนี้นะครับฟอร์มกำลังเข้าฝักเข้าฝา คุณภาพนักเตะดีทั้งนั้นเลย แนะนำเลือกเชียร์เชลซี แรงจูงใจ passion สูงกว่า ชอบก็จัด ขัดก็สวนไม่ว่ากันครับพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน สุดท้ายนี้นะครับเหมือนเช่นเคยเลยขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุก ส่วนพี่ท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มันมากกว่าในหน้าช่อง add ไลน์เข้าครอบครัวตามนี้เลยเลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่นะครับ โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว